สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นป .หก นะคะ วันนี้เราจะมาเรียน วิชาดนตรีนาฏศิลป์กันนะคะ ดูดนตรีน่ารู้มีอะไรบ้าง การวิเคราะห์องค์ประกอบของทางดนตรี หนึ่ง องค์ประกอบดนตรีไทยจะมีอะไร เสียงเป็นเสียงที่เกิดจากการบรรเลงดนตรีและเสียงขับร้องของมนุษย์ นำมาเรียบเรียงให้เกิดการผสมประสานกลมกลืนกัน เสียงในโน้ตดนตรีไทยประกอบด้วยเจ็ดเสียงคือโดเรมีฟาซอลลาทีโด ระก็ไปข้อสามระดับเสียงของดนตรีไทยเป็นบันไดเสียงที่บรรเลงจะมีการกำหนดเสียงหลักไว้แน่นอน ในทางดนตรีไทยเรียกระดับเสียงนี้ว่าทางมีทั้งหมดเจ็ดทางดังนี้ ชื่อทางจะมีทางเพียงอล่าง ทางในทางกลางทางเพียงอบนทางกรวด ทางกลางแหบทางชวา เทียบเสียงของฆ้องวงใหญ่ ตรงกับลูกที่สามกับลูกที่สิบ ดูดิทางในก็จะตรงกับลูกที่สี่กับลูกที่สิบเอ็ดทางกลางตรงกับลูกที่ห้ากับสิบสองทางเพียงอบนตรงกับลูกที่หกกับสิบสาม ทางกรวดก็คือทางนอกตรงกับลูกที่เจ็ดกับสิบสี่ทางกลางแหบ ตรงกับแปดกับสิบห้าทางชวาตรงกับลูกที่สอง เก้าและสิบหก ระดับเสียงของ ของของไทยและสากลนะคะเทียบกันฟาเท่ากับตัว F ซอนเท่ากับตัว G ลาเท่ากับตัว A ทีเท่ากับตัว B โดเท่ากับตัว C เรเท่ากับตัว D มีเท่ากับตัว E นะคะ บทบาทของระดับเสียงตัวนี้ ข้อแรกทางเพียงอล่างใช้กับวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์หรือวงปี่พาทย์ไม้นวมทางในใช้กับการแสดงโขนละคร ทางกลางใช้กับการแสดงโขนหรือหนังใหญ่ ทางเพียงอบนใช้กับวงเครื่องสายและมโหรี ทางกรวดใช้กับ ประกอบการเสภา ทางกลางแหบ ทางนี้ไม่มีผู้นิยมนำมาบรรเลงมากนัก ทางชวาใช้กับวงปี่พาทย์นางหงส์กับเครื่องสายปี่ชวา จังหวะเป็นการจัดระเบียบเสียงให้ในเพลงให้มีความช้าเร็วตามบทประพันธ์ จังหวะมีอยู่สามระดับคือจังหวะช้า จังหวะกลางจังหวะเร็วจังหวะช้าเรียกว่าสามชั้น จังหวะกลางเรียกว่าสองชั้นจังหวะเร็วเรียกว่าชั้นเดียว ชิงการใช้ฉิ่งกำกับเสียงเป็นเสียงเบาฉับเป็นเสียงหนัก หน้าทับเป็นการนับจังหวะโดยใช้เครื่องดนตรีประเภทเครื่องหนังหรือกลอง เป็นเครื่องกำหนดจังหวะดนตรีที่ใช้ตีกับหน้าทับ เช่นตะโพน กองแขก กองสองหน้า โทนรำมนา ทำนองเป็นการจัดระดับเสียงสูงต่ำของเสียงดนตรีในบทเพลงให้เป็นไปตามบทประพันธ์ของเพลง แบ่งออกเป็นลักษณะคือทำนองร้องและทำนองการบรรเลง การประสานเสียงเป็นวิธีการบรรเลงดนตรีและขับร้อง คนละเสียงในเพลงเดียวกันพร้อมกันสองเสียง การประสานเสียงของดนตรีไทย การประสานเสียงในเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีบางชนิดสามารถบรรเลงประสานเสียงได้ เช่น ระนาดเอก ระนาดทุ้ม บรรเลงประสานเสียงโดยตีเป็นเสียงขั้นคู่ สอง เสียงประสานโดยการแปรทำนองหลัก ทำนองลูกฆ้องให้เป็นทำนองเฉพาะของเครื่องดนตรีแต่ละชนิด สาม การประสานของเสียงในเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีชนิดสามารถประสานเสียงได้ เช่น ระนาดเอก ระนาดทุ้ม บรรเลงประสานเสียงโดยตีคู่กัน สอง องค์ประกอบของดนตรีสากล ดนตรีสากลเป็นมรดกทางวัฒนธรรมตะวันตกนะคะ ที่มีมานานแล้ว เช่น ร็อกแอนด์โรล แจ๊ส เป็นต้น เสียงก็คือโทน เกิดจากการบรรเลงเครื่องดนตรีและการขับร้องของมนุษย์ เรียบเรียงให้เกิดการผสมผสานกลมกลืนจนเป็นเสียงเพลง คุณสมบัติของเสียงสี่ประการคือระดับเสียง ความสั้นยาวของเสียง ความเข้มของเสียง คุณภาพของเสียง อ้าว สัปดาห์นี้เราเรียนกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราต่อกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ